สวัสดีครับ GNewZone นะครับและตอนนี้คุณก็อยู่กับ Genshin Impact นะครับ เดี๋ยวในคลิปเนี้ยเราก็จะมาเล่นในส่วนของเนื้อเรื่องกิจกรรม มหาสงครามกรุ๊งกริ๊งนะฮะ ซึ่งในคลิปเนี้ยเราก็จะมาเล่นในส่วนของบทส่งท้ายกันนะครับ ซึ่งไอ้ติ้งติ้งติ้งงานเลี้ยงใหญ่เนี่ยคือมันคือบทสรุปส่งท้ายว่าหลังจากที่เราไป ชิง แกนกลางของกิ้งก่างหวาน 70% แล้วนั้นจากพ่อค้าตลาดมืดใน ก่อนนั้นเนี่ย ก็หลังจากผ่านมาสักพักหนึ่งเราก็จึงกลับมาเยี่ยมที่เวิร์กช็อปของไอโน่กันอีกครั้งนะครับ ซึ่ง ฝั่งนั้นก็รอเราอยู่ในบ้านแล้วเราไปกันเลยดีกว่านะ Let's go อ๋ออยู่นี่นี่โอเค
イネファー。
สวัสดีนี่ป้า
あれ、ヤボダじゃないか。
อ้าวจาฮด้าก็อยู่ที่นี่ด้วยเหรอ
ここ数日頑張ったんだから、
เหนื่อยตั้งหลายวัน
あたいもケーキの一切れぐらいもらってもいいだろ。ケーキが食えるのか。
อย่างน้อยก็แบ่งเค้กให้สักชิ้นหนึ่งสิ มีเค้กให้กินด้วย
ええ、お二人ともちょうどいいところにいらっしゃいました。
ถ้าเธอถ่ายกับไปมันมาได้จังหวะเหมาะเจาะเลย
アイノはずっと
โน่อยากจะขอบคุณทุกคนมาตลอด
皆さんに感謝してましたよ。
แถมยังได้ตัวกิ้งก่างหวาน 70% กลับมาแล้ว
カンカン甘さ控えめも救出できたことですし、
เพราะงั้นก็เลยอยากให้ทุกคนได้ลองชิมฝีมือทำขนมของมัน
せっかくですから今日はこの子に腕を振るってもらいましょうか。
อย่างนี้นี่เอง
これがカンカン甘さ控えめの本来の姿か。
อ๋อนี่คือรูปร่างเดิมของกิ้งก่างหวาน 70% งั้นเหรอ
コアにほぼ損傷がなかったため、
โชคดีที่แกนกลางค่อนข้างสมบูรณ์
アイノが体を作り直したのです。
ไอโน่ก็เลยสร้างร่างกายให้มันใหม่
出来たてお菓子がそろそろ出てくるのか。
ของหวานสดใหม่กำลังจะออกจากเตาแล้วเหรอ อ๋อ แล้วก็กินเอง
自分で食べちゃったぞ。
กินเองซะงั้น
料理を作った人が料理を出す前につまみ食いするなんて
เชฟแอบชิมก่อน สักคำสองคำเป็นเรื่องปกติ
よくあることだろ。
ไม่เห็นจะแปลกตรงไหน
カンカン甘さ控えめは
ไม่ต้องห่วง
食べ終わった後に改めてお菓子を焼くので
หลังจากที่กิ้งก่างหวาน 70%กินแล้วก็จะอบขนม
ご心配なく。少々お待ちくださいね。
ของหวานให้ทุกคนได้ รออีกพักนึงก็เสร็จแหละ
わかったぞ。
ก็ได้
お菓子を食べるのに
ว่าแต่ตอนที่กำลังจะกินของหวานกัน
アイノはいないのか？
ทำไมไอโน่ถึงไม่อยู่ด้วยล่ะ
アイノはさっき新しいロボットの案を思いついたようで、
อ๋อพอดีเพิ่งจะคิดไอเดียใหม่ในการสร้างหุ่นยนต์ได้น่ะ
作業場に潜り込んでしまいました。
ก็เลยรีบเข้าไปใน
いつもこうなんです。
เวิร์กช็อปทันทีตั้งแต่ที่มาถึงที่นี่
私がここに来た時から
เธอก็เป็นแบบนี้ตลอด
ずっと。
アイノは、なんでこんなにロボットを作るのが好きなんだろうな。
ทำไมถึงชอบกับการสร้างหุ่นยนต์ขนาดนั้นล่ะ
その答えを出すには、データベースから膨大な量の履歴を検索する必要がありますが。
การที่จะตอบคำถามนี้ได้ คงต้องค้นหาจาก ประวัติจากฐานข้อมูล
当初、アイノはお菓子より夢中になれるものがあることに
ในตอนแรกไอโน่ก็แค่ประหลาดใจที่บนโลกนี้ยังมีสิ่งดึงดูดเธอได้มากกว่าของหวาน
驚いていたようです。アイノは幸運です。
ไอโน่น่ะโชคดีท
周りの人は
ี่ความชอบของเธอ
生計を立てるのに精一杯で、
ได้รับการยอมรับจากเพื่อนพ้อง
時間の余裕がないにもかかわらず、
ไม่ว่าการหาเลี้ยงชีพก็แทบจะกินเวลาในแต่ละวันของพวกเขาไปจนหมดแล้วก็ตาม
彼女の趣味を応援してくれました。ある日、素晴らしい先生と出会ったことで、
จนกระทั่งมีอาจารย์ที่ยอดเยี่ยมคนหนึ่งมาปรากฏตัวขึ้น
アイノの好きなことは、
ความชอบของไอโน่ถูกนิยามว่าเป็นพรสวรรค์
やっと才能として認められたのです。アイノはかつての仲間のように、
เช่นเดียวกับเพื่อนคนอื่นในอดีตของไอโน่
ようやく自分が最もやりたい、
ในที่สุดเธอก็ได้ค้นพบสิ่งที่ตัวเองอยากทำและได้ทำในที่สุด
最も得意なことを見つけられました。天才が自分のやりたいことを見つけた後は、
และเมื่ออัจฉริยะคนหนึ่งได้ค้นพบสิ่งที่ตนเองอยากทำจริงๆแล้ว
もう誰にも止められません。
เธอก็ยากที่จะหยุดฝีเท้าของตนเองได้
アイノは自分の幼馴染たちと離れて、
ก็เพราะอย่างนั้น ไอโน่ถึงได้จากเพื่อนๆในวัยเด็ก
カチャカチャクルムカケ工房を創設し、
มาในที่สุด และเริ่มก่อตั้งเวิร์กช็อปทำเค้กกุ้งกิ้งมาเป็นครั้งแรก
様々なロボットを作るようになりました。
เพื่อเริ่มสร้างหุ่นยนต์หลากหลายชนิด
当時のアイノは、自分の発想を実現することを渇望していました。
ทั้งหมดนี้สำหรับไอโน่ในตอนนั้นอาจเป็นสัญชาตญาณของอัจฉริยะ เธอปรารถนาที่จะเปลี่ยนความคิด
それは天才としての本能だったと言えるかもしれません。
อันน่าอัศจรรย์ของตนเองให้กลายเป็นความจริง
へえ、それであいつはロボットを作るのが好きなのか。
อ๋อ ถึงได้ชอบสร้างหุ่นยนต์ขนาดนั้นสินะ
いいえ、
แต่ว่า
私の経験と照らし合わせると、
เมื่อรวมกับประสบการณ์ของฉันเอง
他にも理由があると思うのです。
ฉันก็ไม่คิดว่านั่นคือคำตอบทั้งหมด
私が目覚めるよりも前から、
นานมาแล้วก่อนที่จะรับฉันมาอยู่ด้วย
アイノは彼女の持てるすべての技術を駆使して、
ไอโน่ก็เริ่มทุ่มเทเทคนิคทั้งหมดที่เธอมีเพื่อพยายามมอบ
すべてのロボットに個性を与え、仲間だと思うようにしていました。
บุคลิกภาพเฉพาะตัว ให้กับหุ่นยนต์ทุกตัวที่ถูกสร้างขึ้น และปฏิบัติต่อพวกมันเหมือนสหาย อย่างนี้นี่เอง
特殊な出自だからといって、
ฉันก็ไม่เป็น
私が工房の中で特別扱いされていることはありません。
กรณียกเว้นในเวิร์กช็อป เพียงเพราะที่มาของมัน
原因を分析。
พอลองวิเคราะห์ดู
おそらくアイノは
อาจเป็นเพราะเธอก้าวเดินบนเส้นทางของอาชญาจนไกลเกินเอื้อม
天才の道を長く歩みすぎたために、振り返っても誰もいない現実に
พอลองย้อนกลับมาข้างกายที่ว่างเปล่า
孤独を感じていたのでしょう。
ก็อดที่จะรู้สึกโดดเดี่ยวขึ้นมาไม่ได้
したがって、
เพราะงั้นฉันกิ้งก้างหวาน 70% และหุ่นยนต์ตัวอื่นๆทั้งหมด
私やカンカン、甘さ控えめ、そして他の工房の一員となったロボットたちは、
ที่ได้เข้าร่วมเวิร์กช็อปด้วยฝีมือของไอโน่
アイノの才能を証明する存在というだけではありません。
จึงไม่ได้เป็นเพียง ข้อพิสูจน์ความเป็นอัจฉริยะเพียงอย่างเดียว
私たちはアイノの家族であり、
แต่พวกเรายังเป็นครอบครัวของไอโน่เป็นเพื่อนที่เธอปรารถนาอีกด้วย
彼女に求められた仲間なのです。これが私の考える
นี่คือสิ่งที่ฉันเข้าใจ
アイノとロボットの関係です。
เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างไอโน่และหุ่นยนต์
なるほどな。
ที่แท้ก็อย่างนี้นี่เอง
だから、アイノにとっては、
เพราะเหตุนี้ไอโน่เลยไม่สนใจว่ากิ้งก่าหวาน 70% จะมีพลังทำให้กองกำลังฝ่ายต่างๆ
カンカン甘さ控えめが、周りを脅かす力を持っているかどうかなんてどうでもいい。
ต้องเกรงกลัวหรือไม่
カンカン甘さ控えめは工房の一員として
ในเมื่อมันถูกยอมรับให้เป็น
迎えられるべき存在だ。
หนึ่งในสมาชิกของเวิร์กช็อปแล้ว
その事実だけで
แค่นั้นก็เพียงพอให้ไอโน่
アイノはあそこまで頑張れるのです。
ยอมทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อมัน
うんうん、オイラも納得だぞ。アイノみたいなやつがなんでナドクライに残ってるのか不思議だよな。
ฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน ก็เลยแปลกใจว่า ทำไมคนอย่างไอโน่ถึงไปถึงมาอยู่ที่นอตคลายได้
パイモンさんの言葉のロジックが理解できません。
คำพูดของไพมอนเมื่อกี้ ตรรกะของฉันไม่สามารถเข้าใจได้
だってナドクライはいろんな
นั่นหมายความว่า
やつがいて
ในสายตาของฉันสถานที่อย่างนอตคลายมีผู้คนหลากหลายปะปนกันเต็มไปหมด
悪巧みで溢れてるだろ。ここに残ってるのはみんな一筋縄ではいかないやつばっかりだ。
มีแต่การวางแผนหลอกลวง และคนที่สามารถยืนหยัดอยู่ที่นี่ได้ ต้องเป็นคนที่ไม่ควรไปมีเรื่องด้วยแน่นอน
もし他のやつがアイノの技術を持ってたら、
ถ้าคนอื่นได้เทคโนโลยีแบบที่ไอโน่มีไปแล้วก็
きっと他のやつらを脅すためにロボットを強い
จะต้องดัดแปลงเป็น
兵器に改造して利用してたよな。
ให้หุ่นยนต์เป็นอาวุธที่ทรงพลังและใช้มันเป็นข่มเหงคนอื่นแน่ๆ
でもアイノは殺戮マシーンをケーキを焼く機械にできるようなやつだ。
แต่ไอโน่ เธอเป็นคนที่สร้างอาวุธทำลายล้างสูง
そんなやつナドクライとは相入れないんじゃないのか？
ให้กลายเป็นเครื่องอบเค้กได้ การที่เธอมาอยู่ในนอตคลายมันดูไม่เข้ากันเลยสักนิด
いいえ、
ไม่
私の思考モジュールは
ตรรกะของฉันมีความเห็นตรงข้ามโดยสิ้นเชิง
真逆の見解を弾き出しています。私はナドクライで多くの人と接触してきました。
ฉันเคยพบปะผู้คนมากมายในนอตคลาย
しかしほとんどは
แต่คนส่วนใหญ่ในนั้นไม่สามารถถูกนิยามว่าเป็นชาวนอตคลายได้
ナドクライ人として定義できません。パイモンさんを驚かせているアイノこそ、
แต่กลับเป็นไอโน่ที่ทำให้ไพมอนประหลาดใจนี่แหละ
ナドクライ人の定義に
ที่สอดคล้องกับนิยามของชาวนอตคลายในหน่วย
最も当てはまる存在です。
ตรรกะของฉันมากที่สุด เสร็จแล้ว
お菓子ができたの？
ของหวานอบเสร็จแล้วนะสินะ
ええ。切り分けるのでお待ちください。
ใจเย็นให้ทำการแบ่งก่อน
クリームが一番たくさんついてるやつがいい。
ฉันจะเอาอันที่มีครีมเยอะที่สุด
はい、皆さん、
ทุกคนลอง
ご賞味あれ。
ชิมดูสิ
うまい。
โอเคครับ ก็นี่ก็คือ เนื้อเรื่องทั้งหมด ในส่วนของกิจกรรม มหาสงครามกรุ๊งกริ๊งนะฮะ ก็ทั้ง4วันอาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างทั้งเรื่องลิ้นพันเอย ก็ต้องขออภัยนะมาที่ นี้ด้วยนะครับ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันคลิปหน้ากันดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนนะฮะ เจอกันครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ